การทำบุญต้องสำรวมใจของเราให้ดี ทำความ เลื่อมใส ทำด้วยศรัทธาทำด้วยสติปัญญาระลึกชอบ จะได้บุญสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ ไม่ใช่สักแต่ว่า เป็นกิริยา การทำบุญนั้น ความมุ่งหมายก็เพื่อสร้างกำลังใจของเรา ความรู้ความฉลาดจากการทำบุญ เป็นเหตุให้เราทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เรามีความรู้ในการรักษากายของเรา มีความรู้ในการรักษาจิตใจของเรา พระพุทธเจ้าทรงวางหลักไว้ว่าบุญบุคคลผู้มีปัญญา นั้นเป็นผู้ฉลาดในประโยชน์ เป็นผู้รักษาจิตใจให้ดีเพื่อจะได้ใช้ ประโยชน์ รักษากายให้ดีเพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ การรักษากายไม่มีให้มีสุขภาพดี นี่เป็นส่วนเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมเพื่อจะได้ใช้กายให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นการรักษากาย กายอยู่ได้ด้วยอาหาร เราก็ต้องรักษา พิจารณาอาหาร อาหารประเภทไหนเมื่อเราบริโภคแล้ว สุขภาพของเราดีสุขภาพของเราแข็งแรง การบริโภคอาหารที่ดี ไม่ใช่ว่าเป็นอาหารที่อร่อยเสมอไป อาหารที่อร่อยถ้าเราไม่รู้จักประมาณ แทนที่จะได้ความสุขกลับเป็นโทษ หรืออาหารที่ที่ใจชอบก็ไม่ดีเสมอไป เพราะฉะนั้นจึงว่าการศึกษาเรื่องอาหาร มีคุณประโยชน์ ไม่ใช่พยายามปรุง ให้ให้ดีเสมอไป อาหารที่ประกอบด้วยประโยชน์ คือเราบริโภคไปแล้วเราย่อย มัน มันย่อยง่ายไม่อึดอัด ไม่เจ็บท้อง ไม่เสียลำไส้ ทำให้ร่างกายของเราเลือดลมเดินสะดวก สามารถทำกิจการงานได้คล่องแคล่ว อบรมทางจิตใจก็สะดวกมีอาหารสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญมาก เพราะฉะนั้น ก่อนจะบริโภคปัจจัยสี่ มีอาหารเป็นต้น จะต้องพิจารณาโดยอุบายแยกคาย การพิจารณาอาหารให้เรา จดจำและกำหนดไว้เพื่อจะได้ รู้จักว่าอาหารประเภทไหนอันนี้ เราบริโภค ไปถึงท้อง ถึงท้องแล้วมีเป็นอย่างไร เ เมื่อออกมาจากท้องแล้ว เป็นอย่างไร มีประโยชน์แก่ แก่สติ และปัญญา เป็นการศึกษา หาความจริง ที่เกี่ยวเนื่องด้วย ธาตุ ธาตุด้วยขันธ์ด้วยร่างกายด้วยอาหารบางอย่างอร่อยเฉพาะลิ้นแต่แต่ถึงภายในแล้ว ไม่ค่อยมี คุณค่าและประโยชน์ทำให้ย่อยยาก ทำให้ เสื่อมโทรมทำให้ แรง ล่วงต่อล่วงโรยต่อโรคบางอย่าง แสลง แสลงโรคบางอย่าง เพราะฉะนั้นการการรู้จักธาตุขันธ์ของเราว่าเหมาะ สมกับอาหารประเภทไหน